สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ต้องมาไลฟ์ยามเย็นกับพี่น้องให้รับทราบถึงข่าวดี ที่วันนี้กสทช.มีมติ ในการยุติหรือคว่ำการประมูลการเข้าถึงสิทธิ์วงจรดาวเทียม ที่จะประมูลวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้สำคัญมากฮะ การคว่ำหรือการล่มการประมูลเข้าสิทธิ์ถึงการใช้วงจรดาวเทียมที่จัดเป็นชุดแพ็กเกจ4ชุดเนี่ย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ของการล่มสลาย ระบอบประชาธิปไตยของทุนผูกขาด ทำไมผมต้องพูดสิ่งนี้ขึ้นมาฮะ เราต้องยอมรับว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศเราเนี่ย89 ปี มันไม่ถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เพราะทุกอย่างอยู่ในมือของนายทุน และนายทุนเข้ามาเล่นการเมือง และมามีผลประโยชน์ทางการเมืองนำไปสู่การผูกขาดเพื่อประโยชน์ของตัวเอง การที่พวกเราพี่น้องประชาชนทุกคนช่วยกันเป็นปากเป็นเสียง ในการเรียกร้องให้กสทช.ยุติ หรือคว่ำ การประมูลเข้าสิทธิ์ ของวงจรดาวเทียมที่เกิดขึ้น อย่างประเภทที่ต้องคว่ำแล้วเนี่ยถือว่าทุกอย่าง กำลังเป็นประโยชน์ต่อชาติ ประชาธิปไตยของทุนผูกขาดกำลังงอนแง่นแล้วก็กำลังจะเข้าสู่จุดของการล่มสลาย ซึ่งตรงนี้เองผมอยากจะเรียกร้องไปยังน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่า น้องๆคือเครื่องมือ ของทุนผูกขาด ที่ยุแย่ ให้น้องๆออกมา เพื่อกลับเข้าสู่อำนาจของพวกกลุ่มทุนผูกขาดอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายเราไม่ได้ประโยชน์อะไร ผมขออธิบายให้เห็นภาพว่าทำไม เราจะต้องยุติการประมูลดาวเทียม เห็นภาพนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาเราเคยมีการประมูลเข้าสู่วงจรตำแหน่งวงจรดาวเทียมเมื่อ30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเป็นการประมูลในระบบสัมปทาน เมื่อ30 ปีที่แล้วนะ ซึ่งการประมูลระบบสัมปทานจะยุติในวันที่ 10 กันยายน 2564 ครบรอบ 30 ปี แต่ขณะนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มต้นการประมูลในรูปแบบใหม่เรียกว่าการประมูลระบบใบอนุญาต ระบบสัมปทานทุกอย่างเป็นของรัฐนะ เวลาคุณยิงดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรเนี่ยทุกอย่างจะถูกโอนเป็นของรัฐทันทีดังนั้นอะไรจะเกิดขึ้นรัฐยังมีสิทธิ์ในการควบคุม แต่สิ่งที่อันตรายก็คือระบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเขาเรียกว่าการประมูลเพื่อระบบใบอนุญาต ใบอนุญาต เท่ากับเมื่อเขาประมูลชนะเขาจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้า ทุกอย่างสิทธิเป็นของเอกชนทันที สิทธิในดาวเทียมก็เป็นของเอกชนแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าสิทธิเป็นของเอกชนแต่เวลามีปัญหาขึ้นมารัฐคือภาษีของประชาชนต้องไปรับผิดชอบแทนเขา สิทธิเป็นเอกชนแต่พวกเรารัฐต้องรับผิดชอบ และพี่น้องลองนึกภาพนะครับว่า การประมูลในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจัดเป็น 4 แพ็กเกจ ถ้าคิดเป็น filing หรือคิดตำแหน่ง วงโคจรดาวเทียมได้ทั้งหมด 13 filing ก็คือ 13 ดวง พี่น้องนึกภาพนะครับว่าเขาบอกว่ามีแค่บริษัทเดียว ซึ่งบริษัทนี้บริษัทเดียวก็คือบริษัทเก่าที่เคยผูกขาดไว้อยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเอาบริษัทในเครือมาประมูลแทน เมื่อถ้าเขาประมูลไปแล้วเนี่ยยิ่งเป็นระบบใบอนุญาตสิทธิมันเกิดขึ้นเป็นของเอกชนทันที เขาสามารถเอาใบอนุญาตนี้เนี่ยในตำแหน่ง filing 13 ตำแหน่ง 4 แพ็กเกจเนี่ยสามารถไปเจรจากับต่างประเทศ ให้ต่างประเทศมาลงทุนและแบ่งผลประโยชน์คนละครึ่งก็ได้ รัฐทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะสิทธิทุกอย่างมันเป็นของเอกชน เอาประเทศนู้นประเทศนี้มาปู้ยี่ปู้ยำในตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมซึ่งเป็นสมบัติของชาติสมบัติของประชาชน เอาไปทำมาหากินของตัวเองเลยฮะโดยที่พวกเราประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้น โชคดีฮะที่พวกเราประชาชนทุกคนมาร่วมกันเป็นปากเป็นเสียงในการคัดค้านการเปิดประมูลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 สิงหาคมและวันนี้บอร์ดกสทช.ต้องยุติ เพราะมิฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ สัญญารอบนี้เป็นสัญญา 20 ปีฮะ สิทธิในสัญญาการใบอนุญาตนี้ 20 ปี ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องรออีก 20 ปีกว่าเราจะมานั่งเริ่มต้นกันใหม่เราเป็นน้องเรานึกภาพยิ่งถ้าเป็นบริษัทเดียวประมูลเนี่ย4 ชุดหรือ 4 แพ็กเกจและนับจำนวน filing ก็คือ 13 filing ก็ทั้งหมด 13 ดาว 13 ดวงฮะ พี่น้องนึกภาพนะครับว่าทุกอย่างอยู่ในมือเขาหมด แล้วเป็นไงครับพี่น้อง ต่อไปนี้ อินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะความมั่นคงแห่งรัฐหรือความมั่นคงของชาติอยู่ภายใต้การดูแลของเขาหมดฮะแล้วประเทศชาติของเราจะเป็นยังไง พี่น้องไม่ต้องไปพูดถึงการสื่อสารยุคใหม่สังคมยุคใหม่สังคมยุคดิจิทัลที่ต้องใช้ส่วนหนึ่งต้องใช้อินเทอร์เน็ต 5G ผ่านดาวเทียม ในการส่งสัญญาณ แล้วทุกอย่างจะอยู่ในมือเขาหมด ประชาชนจะเป็นยังไงฮะอยู่ภายใต้คนพวกนี้ก็จะร่ำรวยจากสัมปทานผูกขาด นั่นถือว่า เป็นโชคดี เป็นสิ่งที่โชคดีที่กสทช.ยอมฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ที่ต้องยุติแล้วเท่าที่ผมอ่านรายละเอียดเขาจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมาวางกฎเกณฑ์ใหม่ นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆครับพี่น้องของระบอบประชาธิปไตยที่ทุนผูกขาดจะต้องค่อยๆล่มสลาย แล้วอยากจะเรียกร้องไปยังม็อบ เรียกร้องไปยังน้องนุ่งลูกหลานของเราว่าสิ่งที่น้องนุ่งลูกหลานของเราทำเนี่ยณวันนี้ เป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือของทุนผูกขาดที่จะมาเรียกร้องให้พวกเราออกไปแล้วไปเสียชีวิตเพื่อประโยชน์ของพวกเขา พี่น้องครับ วันนี้รับการประมูลในระบบใบอนุญาตล่มสลายละ และผมเชื่อว่าถ้าจำเป็นจะต้องประมูลเนี่ยมันต้องกลับไปสู่ระบบสัมปทาน ซึ่งสัมปทานเนี่ยมันเป็นสิทธิของรัฐทันที และถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นรัฐรับผิดชอบแต่ของเหล่านี้ก็ต้องถูกโอนเป็นของรัฐ ย้ำนะฮะระบบใบอนุญาตเป็นของเอกชนซึ่งเขาอยากได้มาก ไอ้พวกทุนผูกขาดที่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับดาวเทียมต้องการใบอนุญาต โดยเฉพาะตำแหน่งวงโคจรต่างๆนะตำแหน่งวงโคจรที่ประเทศไทยเป็นเจ้าของนะย้ำกับพี่น้องนะครับว่าเราได้สิทธิ์จาก ITU มาทั้งหมด 7 ตำแหน่งวงโคจรนะ ตั้งแต่ 50.5 ตะวันออก 51.5 โทษนะครับ 50.5 องศาตะวันออก 51 องศาตะวันออก 2 แล้วนะ 3 ก็คือตำแหน่ง 78.5 องศาตะวันออก 4 ตำแหน่ง 119.5 องศาตะวันออก 5 ตำแหน่ง 120 องศาตะวันออก 6 ตำแหน่ง 126 องศาตะวันออก และสุดท้าย 142 องศาตะวันออก ซึ่ง 7 ตำแหน่งวงโคจรเนี่ยเข้ามาจัดเป็นชุดชุดชุดเป็น 4 ชุด แล้วถ้าคิดเป็นไฟลิ่งก็คือตำแหน่งที่จะยิงดาวเทียมขึ้นไปคือ 13 ดวง ถ้าประมูลได้ทุกอย่างอยู่ในมือเขาหมด เขาสามารถเอาไปเจรจาไปหัวเอาประเทศไหนมาปู้ยี่ปู้ยำก็ได้ และวันนี้ทุกอย่างล่มสลายแล้วฝันเขา สลายแล้วพี่น้องครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของประเทศที่เราจะมาตั้งต้นใหม่ อนาคต ผมอยากให้รัฐทำ แต่ต้องบริหารงานให้โปร่งใส เพื่อประโยชน์ของประชาชน เพราะพี่น้องเชื่อไหมครับ พี่น้องจำได้ไหมเมื่อ สัก 20-30 ปีที่แล้ว ตอนโทรศัพท์มือถือมาใหม่ๆ พวกนี้ก็ผูกขาด ตอนนั้นโทรศัพท์ทีเนี่ยนาทีละ3บาท8บาท12บาท ตอนนี้เหลือนาทีสลึง50ตังค์พี่น้องลองนึกภาพ วันนี้พวกเราใช้อินเทอร์เน็ตแพงจนชินฮะ และผมเชื่อว่าถ้าทำให้โปร่งใสราคาอินเทอร์เน็ตจะถูกลงกว่านี้เยอะฮะ ดังนั้นเรามาช่วยกันฮะ และให้พี่น้องเห็นภาพว่าวันนี้การประมูลระบบใบอนุญาตล่มไปละ แต่เรายังมีภาระในการดูแลปัญหาใบอนุญาตของดาวเทียม 7 ไทยคม 7 ไทยคม 8 ที่คุณยิ่งลักษณ์ใช้มติคณะรัฐมนตรี เห็นชอบให้กสทช.ออกใบอนุญาต ซึ่งยังขณะนี้ ดวง 7 ดวง 8 เขามีอายุ 20 ปีครับพี่น้อง เขาจะไปหมดอายุใบอนุญาตปีพ.ศ. 2575 ฮะ ซึ่งออกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ซึ่งตอนนั้นพวกเราไม่มีใครรู้ฮะหลังจากเรื่องดาวเทียมแดงเนี่ยเราถึงศึกษาแล้วรู้ว่าอ๋อเขาได้ใบอนุญาตไปสองดวง คือดวง 7 ดวง 8 และวันนี้เขาไม่ยอมคืนประเทศไทย และเป็นการออกใบอนุญาตไทยคม 7 และ 8 ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ไม่เป็นไรฮะ เราค่อยๆต่อสู้กับเขา อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตซึ่งหลังจากเราเริ่มต้นที่ดี ในการเขาล่มการประมูลวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาร่วมกันทวง ดาวเทียมไทยคม 7 ไทยคม 8 ให้กลับมาเป็นของชาติไทยอีกครั้งหนึ่งฮะ วันนี้ผมสรุปสั้นๆเพียงแค่นี้ครับ และจะพยายามอธิบายให้พี่น้องฟังเป็นระยะระยะเพราะเรื่องนี้มันซับซ้อนครับ ถือว่าเราได้รับฟังข่าวดีร่วมกันนะครับ โชคดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ